ชีวิตที่ไม่สิ้นสุดอะเหรอ ก็เคยใช้รุ่นอื่นนั่นแหละ แต่มันก็เก่าแล้วเนาะ ก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ พอได้มาใช้เจ้าตัวอีซูซุเนี่ย อะไรอะไรมันก็ดีขึ้น ใช้ทำทุกอย่างตั้งแต่เข้าสวน บรรทุกของหนักๆเนี่ย สบายหายห่วงเลย เมื่อก่อนเคยใช้รถรุ่นอื่น แต่มันเป็นเกียร์ธรรมดาไง แล้วว่ามันขับลำบากนะ สำหรับผู้หญิงบอบบางอย่างเรา แถมส่วนตัวเราชอบรถที่แต่งได้ แล้วก็มองหารถกระบะที่เป็นเกียร์ออโต้ แต่งออกมาแล้วก็ดูดี แล้วก็ขับเข้าสวนได้ด้วย เรื่องเกียร์ออโต้อะจากที่คิดว่าความแรงของเครื่องยนต์อะจะลุยสวนไม่ได้ พอได้มาใช้เกียร์ออโต้รุ่นนี้กำลังของเครื่องก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเราจะต้องเหยียบคลัตช์ให้เข้ากับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์หรือเปล่า คันนี้แค่เหยียบคันเร่งเข้าเกียร์ก็ไปต่อได้ง่ายๆ แรงเหลือๆ เยี่ยมเลย <laughs> คันนี้ตอบโจทย์เลย ลุยทั้งงานหนักขับไปเที่ยว ทั้งใกล้ทั้งไกลก็ขับสบาย ขับง่ายแถมยังเท่อีกด้วย ขนาดคันนี้ใส่แค่ล้อแม็กอย่างเดียว ก็เท่พร้อมซิ่งแล้วค่ะ ไม่อายใครด้วย รถคันนี้แหละค่ะ ที่จะพาชีวิตของเราให้ไม่มีที่สิ้นสุด ดีแมคซ์ออโต้ ลงตัวทุกไลฟ์สไตล์